ก็กราบเรียนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับทีเด็ดจารย์โต้งเช่นเคยนะครับผม ก่อนจะไปให้ทีเด็ดกันก็ขอขอบคุณเว็บดีๆก่อนนะครับผม ซึ่งเว็บ Hattrick789 นะ ที่ทำให้ผมมีเว็บดีๆเล่นนะ เป็นเว็บมั่นตรง ขออภัยนะครับ เป็นเว็บมั่นคง ปลอดภัยแน่นอนนะ ไม่ผ่านเอเย่นใดๆเลย เป็นเว็บตรงจากต่างประเทศแน่นอนนะครับผม ก็มีบอลสดมีอะไรเล่นกันแบบเว็บธรรมดาเลยนะ ซึ่ง ใครสนใจจะเข้า เล่นเว็บนี้ก็ผมก็วางลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนำเล่นบอลสดด้วยนะครับผม ก็ใครสนใจก็ไปสมัครที่แอดมินกันได้เลยนะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ บอลวันนี้ก็เยอะมากเลยทีเดียวนะ ซึ่งเลือกแทงไม่ถูกเลยนะครับผม วันนี้มีเอลซาซิโก้ด้วยนะ ซึ่งเป็นบาร์เซโลนาพบกับ เรอัลมาดริดนะครับผม คู่นี้น่าดูมากเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็พรีเมียร์ลีกก็มีเตะกันหลายคู่นะครับสำหรับคืนนี้ มีคู่บิ๊กแมตช์ด้วยนะ ระหว่างแมนยูเจอเชลซีนะครับผมไปดูทีเด็ดเมื่อคืนกันก่อนเลยนะครับ ที่ อาจารย์โต้งให้ไปนะครับผม ซึ่งตายเรียบเลยนะ เราขาดทุนนะครับ เราขาดทุนจริงๆนะ ไม่เป็นไรนะ มาแก้มือกันคืนนี้ดีกว่านะครับผม ซึ่งอาจารย์โต้งให้มา3ทีเด็ดนะ ให้มา3ทีเด็ดนะ วันนี้ ก็ซึ่งอาจารย์โต้งจะให้ แมนยูนะครับผม แมนยู อาจารย์โต้งว่าแมนยูมีทีเด็ดแน่นอนนะ อาจารย์โต้งว่านะเดี๋ยวเราไปดู5นัด 5นัดล่าสุดที่เจอกันดีกว่านะ ไปดูกันเลยนะครับผมไปดู5นัดล่าสุดที่เจอกันนะ ซึ่ง แมนยูนี่ชนะ3เสมอ1นะ แพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ เคยแพ้เชลซีแค่ครั้งเดียวเองนะทุกคน ก็ซึ่งแมนยูนี่ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะ สำหรับสถิติการพบกันระหว่างแมนยูกับเชลซีนะครับผม ไปดู5นัดล่าสุดของแมนยูเลยดีกว่านะครับผม ซึ่ง ผมว่าดูดีเลยทีเดียวนะ โอ้โหใช้ได้เลยนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพิ่งแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับผมรวมทุกรายการนะ รวมทุกรายการเพิ่งแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ แพ้แค่ครั้งเดียวที่ไหนแพ้2ครั้งนะครับผม ขออภัยนะครับแพ้แค่ครั้งเดียวจริงๆนะแพ้สเปอร์นั่นเองนะครับในบ้านนะครับคาบอมเลยนะคาบ้านนั่นเองนะครับผม 6-1 นะซึ่งทีมยังไม่ลงตัวนะแต่วันนี้ผมว่าทีมแมนยูของเรานี่น่าจะลงตัวแล้วนะครับผม ซึ่ง ฟอร์มยังร้อนแรงนะเพิ่งบุกไปชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ ในบ้านเลยนะ 2-1 นั่นเองนะครับผมถึงว่า ดูดีเลยทีเดียวนะแมนยูในช่วงนี้นะครับผม แต่เขาจะมาทวงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกกลับคืนไปได้หรือไม่เรามาดูกันที่เชลซีกันบ้างนะครับ5นัดล่าสุด5นัดล่าสุดของเชลซีนี่ก็เสมออย่างเดียวเลยนะชนะแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะของเชลซีนี่ แต่ดูจาก การเล่นของเชลซีแล้วแฟรงค์แลมพาร์ดนี่น่าจะ ใช้ไม้เด็ดอยู่นะที่จะมาเจอแต่ผมว่าแมนยูรับไหวนะครับผมวันนี้ ซึ่งไม่มีแม็กควายนะครับเอ้ยไม่ใช่แม็กควายดีครับ วันนี้อาจารย์โต้งก็ แนะนำเลยนะแมนยูนะครับผมก็ไปดูตลาดเปิดตลาดกันดีกว่าโอ้แมนยูดูดีเลยทีเดียวนะครับผม ตลาด แมนยูดูดีเลยทีเดียวนะ ซึ่งส่วนมากคนจะไปแมนยูกันนะครับ โอเคนะ เชื่อถือได้นะครับผมแมนยูเราวันนี้ผมว่ามาแน่นะซึ่งอาจารย์โต้งก็แทงไปด้วยนะ ต่อปปเลยนะครับผมแมนยูต่อปปเลยนะวันนี้นะ ซึ่งสกอร์นี่ผมดูจากทรงแล้วน่าจะจบที่ 2-1 หรือ 2-0 นะวันนี้นะ ไม่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเสมอนะครับผมเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะที่ อาจารย์โต้งให้นะครับผม ไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่านะ คู่ต่อไปจะไปที่คริสตัลพาเลซฟูแล่มจะเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซนะครับผมซึ่งอาจารย์โต้งให้ลองคริสตัลพาเลซนะ ให้ลองคริสตัลพาเลซนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูสถิติการพบกันของ2ทีมนี้กันดีกว่านะ ไปดู5นัดล่าสุดที่พบกันเลยดีกว่านะซึ่งคริสตัลพาเลซก็ยังดูดีเช่นเคยนะ ชนะ 1นะ เอ้ยขออภัยนะครับซึ่งคริสตัลพาเลซนี่ ชนะ2นะครับผม ชนะ2ครั้งนะ แต่ ฟูแล่มนี่ ในบ้านก็ยังเล่นไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับผม แต่ไม่แน่ครับบอลกลมๆมีลมอยู่ข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม เดี๋ยวไปดู5นัดล่าสุดของฟูแล่มกันเลยดีกว่านะฟูแล่มนี่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็ ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงนะครับของฟูแล่ม ซึ่งนัดที่ผ่านมานะไป บุกไปเสมอ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-1 นะครับผม เป็น ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ แต่วันนี้ผมว่าคริสตัลพาเลซสามารถไปแบ่งแต้มได้นะครับผมสามารถไปแบ่งแต้มกับฟูลแลมได้นะหรือว่าอาจจะชนะก็ได้นะ เดี๋ยวไปดู ฟูลแลมกันดีกว่านะครับผม เอ้ยขออภัยนะไปดูคริสตัลพาเลซ5นัดล่าสุดกันดีกว่านะครับผม5นัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับซึ่ง บุกไปแพ้เชลซีนะครับแต่ทีเด็ดของเขาคือไปชนะแมนยูคาบ้านมานั่นเองนะ โอ้โห ถือว่าดูดีเลยนะ เปิดหัวมาดีนะครับแต่แมตช์ที่2นี่ไปแพ้เชลซีนี่ แพ้เยอะด้วยนะแต่ไม่เป็นไรครับไปดูตลาดกันดีกว่าว่าเขาจะให้ไปที่อะไรตลาด เขาก็จะเปิดไปที่คริสตัลพาเลซกันนะครับผม ผมซึ่งเชื่อใจคริสตัลพาเลซนะผมกดลองไปปปนะครับฟูลแลมต่อปปนะ โอเคนะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็สวนได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูทีเด็ดของจันโต้งอีกทีมนึงครับซึ่งมาฟอร์มยังร้อนแรงเหมือนเดิมนะไลซิกนะเจอกับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผม นี่เขาให้ลองมานะบ้านผลบอลนี่ให้ลองเลยนะผมสวนเช่นเคยนะครับผม ชอบสวนบ้านผลบอลนะเดี๋ยวไปดู5นัดล่าสุดกันดีกว่านะครับผม5นัดล่าสุดของไลซิกนะก็ชนะ4เสมอ แค่ครั้งเดียวนะสำหรับการเจอกันของ แฮร์ธ่าเบอร์ลินกับไลซิกนะครับผมโอ้ไลซิกนี่ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผมฟอร์มร้อนแรงไม่มีตกจริงๆนะ เดี๋ยวไปดู5นัดล่าสุดของไลซิกกันบ้างนะครับ ว่าจะดูดีไหมโอ้โหถือว่าดูดีเลยนะเสมอแค่ครั้งเดียวนะถือว่า เยี่ยมมากนะถือว่า เขาจะมาเอาแชมป์นะไลซิกนะ ผมว่านะครับผม โอ้โหในบ้านนี่ถือว่าดูดีเลยนะครับของไลซิกนะ เดี๋ยวไปดู5นัดล่าสุดของแฮร์ธ่าเบอร์ลินกันบ้างนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินนี่ ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ถือว่าเปิดตลาดนี่ก็ชนะ2เองนะแพ้ตั้ง3นะครับ เดี๋ยวไปดูกันบ้างครับราคาเปิดมาที่ไลซิกนะครับผมซึ่งดูดีกว่าอยู่ดีนะ โอ้โห ราคาตลาดนี่เปิดไปที่ไลซิกอันดับ4เลยนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินนี่อันดับ7นะ ผมว่าคู่นี้น่าจะมันนะคู่นี้น่าจะมันนะครับสูสีนะแต่ผมยังเชียร์ไปที่ไลซิกนะครับผม ยังเชียร์ไปที่ไลซิกนะ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดการแทงของผมให้ดูนะ นี่นะครับผมเพราะว่าผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึงแล้วมันพลาดนะมันเสียมันพลาดนะคลิปเสียนะครับผมก็เลยมาอัดใหม่ให้ทุกคนดูนะครับนี่ครับไลซิกต่อครึ่งลูกเลยนะ 1,000นะครับผมวันนี้จะมาเอากำไรคืนนะ อันนี้คริสตัลพาเลซต่อปปไปเลยนะ แล้วก็แมนยูครับต่อปปไปเลยนะผมเชื่อใจว่าแมนยูต้องมานะ ถ้าผมมีบ้านมีรถนี่ผมขายบ้านขายรถแทงแมนยูแล้วนะวันนี้นะ เพราะผมเชื่อใจแมนยูจริงๆ ใครสนใจจะตามอาจารย์โต้งก็ตามได้นะใครไม่ชอบก็ขัดได้เลยนะสวนไปเลยนะใครไม่ชอบทีเด็ดอาจารย์โต้งก็สวนไปเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวนี้ผมต้องลาทุกคนกันไปก่อนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของผมกันด้วยนะแล้วก็หน้าเพจของอาจารย์โต้งก็คือทีเด็ดบอลเต็งอาจารย์โต้งนะครับผมไปกดไลค์เพจได้เลยนะ โอเคครับช่วงนี้ก็ลมหนาวมาแล้วก็หาคนกอดกันด้วยนะอาจารย์โต้งก็ ยังไม่มีเลยก็ หาอยู่เช่นกันนะครับผม ก็ใครสนใจจะเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์โต้งก็ไปสมัครกันได้เลยนะที่แอดมินนะทักไปบอกว่า อาจารย์โต้งแนะนำมานะครับบอกว่าอาจารย์โต้งแนะนำมาจากทีเด็ดบอลเต็งอาจารย์โต้งนะครับผมก็ ต้องลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะลมหนาวมาแล้วนะครับ ระวัง จะปากแตกเพราะลมหนาวหรือว่าจะปากแตกเพราะคนต่อยนะครับผม โอเคครับ กราบลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะเดี๋ยวอาจารย์โต้งจะมาให้ที่เด็ดเหมือนเดิมนะต้องลาทุกคนกันไปก่อนแล้วสวัสดีนะครับ